สวัสดีครับ อาจารย์ปอคนเปิดดวงครับ เปิดดวงชะตาของผู้ที่เกิดในวันพุธกลางวันนะครับ เราจะมาทำนายดวงชะตาคนเกิดวันพุธกลางวันครับ ว่าในช่วง 21 จนถึง 30 มิถุนายน 2565 นี้ คนเกิดวันพุธกลางวันจะมีดวงชะตาเป็นอย่างไรนะครับ ก่อนอื่นนะครับ ต้องบอกว่าการทำนายดวงชะตาในครั้งนี้ เป็นการทำนายภาพรวม ดวงชะตาของผู้ที่เกิดในวันพุธกลางวันทั้งหลายนะครับ ไม่ใช่การดูดวงส่วนตัวของใครคนใดคนหนึ่งนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วให้คนเกิดวันพุธกลางวันนั้นดูเป็นแนวทางนะครับสำหรับคนเกิดวันพุธกลางวันท่านใดที่อยากจะดูดวงส่วนตัว สามารถที่จะพิมพ์ตาม LINE ID ใต้คลิปนี้ แล้วก็สอบถามรายละเอียดในการทำนายดวงชะตากันเข้ามาได้นะครับเอาละครับ ก่อนที่จะไปเริ่มต้นในการทำนายดวงชะตากันฝากกดติดตาม ฝากกด subscribe ฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ ฝากกดไลค์ ฝากกดแชร์ด้วยจะขอบคุณมากครับ และจะได้เป็นสะพานบุญนะครับ ให้กับผู้อื่นที่ยังไม่ได้ดูคลิปนี้ด้วยนะครับ แล้วก็จะได้เป็นการไม่พลาดครับ ในการที่คุณนั้นจะได้รับชมคลิปต่อๆไปกับอาจารย์ปอคนเปิดดวงนะครับเอาล่ะครับ เริ่มต้นการทำนายดวงชะตาในครั้งนี้ เราจะเริ่มต้นกันที่ดวงชะตาการงานครับ ดวงชะตาการงานของคนเกิดวันพุธกลางวันครับ 21 จนถึง 30 มิถุนายน 2565 เปิดไพ่ขึ้นมาต้องบอกว่าเป็นช่วงเวลาที่การงานของคนเกิดวันพุธกลางวันนั้นจะพบกับความก้าวหน้าครับ จะก้าวหน้าอย่างไรเราไปดูกันนะครับ ไพ่8คทาไพ่ใบนี้จะเป็นไพ่ที่พูดถึงความก้าวหน้าในสายอาชีพ การได้พบกับโอกาสใหม่ๆ การได้เริ่มต้นกับโครงงานใหม่โปรเจกต์ใหม่ หน้าที่ความรับผิดชอบใหม่ๆ โอกาสดีๆในเรื่องงานจะเกิดขึ้นกับคนเกิดวันพุธกลางวันนะครับ ความก้าวหน้าความสำเร็จที่รอคอยจะมาถึงใครที่เป็นเจ้าของกิจการ เป็นเจ้าของธุรกิจนะครับ มีเกณฑ์ที่จะได้ขยายสาขา มีเกณฑ์ที่จะได้พบกับความสำเร็จที่รอคอย ส่วนใครที่เป็นพนักงานออฟฟิศ เป็นลูกจ้าง เป็นพนักงานบริษัท ก็มีเกณฑ์ที่จะได้พบกับความก้าวหน้าในสายอาชีพ บางคนมีเกณฑ์ต้องจับงาน2งาน ทำงานหลายๆอย่างในเวลาเดียวกัน ก็มีเกณฑ์จะเกิดขึ้นได้เช่นกัน ในช่วง 21 จนถึง 30 มิถุนายน 2565 นี้นะครับส่วนไพ่2คทาครับไพ่ใบนี้จะชี้ให้เห็นถึงการที่มีเกณฑ์มีโอกาสที่จะพบกับความสำเร็จบางอย่างที่ตามหาอยู่นะครับบางคนมีเกณฑ์ได้ไปเรียนต่อใครที่กำลังจะสอบชิงทุนหรือว่าตั้งใจจะไปเรียนต่อมีเกณฑ์ที่จะสอบได้ไปเรียนต่อบางคนที่รอคอยในเรื่องของการไปทำงานต่างประเทศก็มีเกณฑ์ที่จะได้ไปทำงานต่างประเทศตามที่ตั้งใจไว้เรียกได้ว่าเป็นช่วงเวลาที่ดีในดวงชะตาการงานก็ว่าได้เป็นช่วงเวลาที่ได้เริ่มต้นกับอะไรใหม่ๆโอกาสใหม่ๆนะครับสิ่งที่ต้องระวังก็คือช่วงนี้อาจจะมีอุปสรรคมีปัญหาบางอย่างเข้ามาเยี่ยมเยียนดวงชะตาการงานด้วยเช่นกันนะครับไพ่7คทาจะพูดถึงการเผชิญกับอุปสรรคการเผชิญกับปัญหาบางอย่างในเรื่องงานแต่ก็เรียกได้ว่าคุณนั้นอยู่ในจุดที่ดีที่จะตั้งรับกับสถานการณ์ต่างๆที่เข้ามาเพราะฉะนั้นขอเพียงแต่มีสติแล้วก็รอบคอบในการรับมือกับสถานการณ์ต่างๆคุณก็จะก้าวข้ามผ่านสถานการณ์เหล่านั้นไปได้ด้วยดีและมีชัยชนะเหนือปัญหาอย่างแน่นอนนะครับส่วนใครที่รองานอยู่สมัครงานไว้หางานอยู่บอกเลยว่าช่วง 21 จนถึง 30 มิถุนายน 2565 นี้คุณนั้นมีเกณฑ์มีโอกาสที่จะได้งานครับเอาละครับดวงชะตาการงานของคนเกิดวันพุธกลางวันในช่วง 21 จนถึง 30 มิถุนายน 2565 นี้ผ่านพ้นไปนะครับมาดูกันที่ดวงชะตาการเงินกันบ้างครับว่าดวงการเงินของคนเกิดวันพุธกลางวันนั้นจะมีดวงชะตาเป็นอย่างไรครับ สำหรับดวงชะตาการเงินของคนเกิดวันพุธกลางวันนะครับในช่วง 21 จนถึง 30 มิถุนายน 2565 ครับดวงชะตาการเงินของคนเกิดวันพุธกลางวันครับ 21 จนถึง 30 มิถุนายน 2565 นี้เปิดไพ่ขึ้นมาต้องบอกว่าการเงินของคนเกิดวันพุธกลางวันนั้นมีทั้งช่วงเวลาที่ดีและก็ช่วงเวลาที่จะต้องระวังนะครับ ในดวงชะตาการเงินของคนเกิดวันพุธกลางวันนั้นไพ่ราชาแห่งดาบจะพูดถึงการเงินของคนเกิดวันพุธกลางวันที่เรียกได้ว่า เป็นช่วงเวลาแห่งโอกาสนะครับคนเกิดวันพุธกลางวันนั้นเก่งหาเงินฉลาดหาเงินมองเห็นช่องทางมองเห็นโอกาสใหม่ๆในการสร้างรายได้ให้กับตัวเองยิ่งมีไพ่8เหรียญขึ้นมาเราจะพูดถึงการที่คนเกิดวันพุธกลางวันนั้นจะได้ใช้ความสามารถได้ใช้ศักยภาพหรือว่าพรสวรรค์บางอย่างในการสร้างรายได้ให้กับตัวเองผ่านโอกาสใหม่ๆที่เข้ามาก็ในช่วง 21 จนถึง 30 มิถุนายน 2565 นี้แหละครับรวมถึงการที่ไพ่6ถ้วยนั้นจะพูดถึงการได้รับโอกาสดีๆในเรื่องเงินจากผู้คนที่ห่างหายไปนานญาติสนิทเพื่อนสนิทคนที่เคยร่วมงานด้วยมิตรสหายที่เคยได้พบเจอกันแล้วห่างหายไปนานจะกลับมานำพาเอาโอกาสที่ดีในเรื่องเงินมาให้กับคนเกิดวันพุธกลางวันนะครับการเงินช่วงนี้ถามว่ามีความคล่องตัวไหมในช่วง 21 จนถึง 30 มิถุนายน 2565 นี้ตอบเลยได้ว่ายังมีความคล่องตัวการเงินดีแต่เป็นลักษณะของการเงินที่หมุนเวียนคือเมื่อมีเข้ามาแล้วก็ต้องมีเหตุให้ต้องใช้ต้องจ่ายออกไปเก็บเงินกับตัวไม่ค่อยอยู่นะครับในช่วงนี้ต้องระวังนะครับมีมากก็ใช้มากมีน้อยก็ใช้หมดไม่ค่อยจะมีเหลือเก็บนะครับนี่คือสิ่งที่คนเกิดวันพุธกลางวันต้องระวังให้ดีนะครับในเรื่องของสมดุลรายรับรายจ่ายในช่วง 21 จนถึง 30 มิถุนายน 2565 นี้นะครับดวงการเงินนั้นเรียกได้ว่ามีเข้ามาเท่าไหร่ก็มักจะมีเหตุให้ต้องใช้ต้องจ่ายออกไปเก็บเงินกับตัวไม่ค่อยอยู่ครับดวงชะตาการเงินของคนเกิดวันพุธกลางวันถ้าเป็นในเรื่องของโชคลาภต้องบอกว่าดวงโชคลาภไม่เด่นนักนะครับเพราะฉะนั้นแล้วใครที่คิดจะเสี่ยงโชคแนะนำให้ดูเอาตามพอเหมาะพอสมนะครับหรือว่าเอาตามพอควรก็พอนะครับช่วงนี้ดวงโชคลาภไม่ค่อยโดดเด่นนะครับเสี่ยงโชคแล้วมีโอกาสที่จะไม่ได้มากกว่าที่จะได้นะครับเพราะฉะนั้นระวังไว้นิดหนึ่งนะครับหากใครที่คิดจะเสี่ยงโชคนะครับเอาละครับดวงชะตาการเงินผ่านพ้นไปนะครับมีเงินเข้ามาอย่าลืมคิดถึงเรื่องของการเก็บออมใช้เงินอย่างมีสติรอบคอบให้มากในทุกๆการใช้จ่ายนะครับเราจะมาดูกันที่ดวงชะตาความรักกันบ้างว่า 21 จนถึง 30 มิถุนายน 2565 นี้ดวงความรักของคนเกิดวันพุธกลางวันนั้นจะมีดวงชะตาเป็นอย่างไรครับ สำหรับดวงชะตาความรักของคนเกิดวันพุธกลางวันนะครับในช่วง 21 จนถึง 30 มิถุนายน 2565 ครับดวงชะตาความรักของคนเกิดวันพุธกลางวันเปิดไพ่ขึ้นมาครับความรักความสัมพันธ์ของคนเกิดวันพุธกลางวันในช่วงนี้ไม่สู้ดีนักนะครับไพ่สี่ถ้วยจะพูดถึงความรักความสัมพันธ์ที่สถานการณ์หลายๆอย่างในช่วงนี้ไม่เป็นไปอย่างใจคุณสักเท่าไหร่นะครับคุณนั้นอยู่ในช่วงเวลาที่เบื่อหน่ายกับความสัมพันธ์ที่เต็มไปด้วยปัญหาหรือว่าอุปสรรคความสัมพันธ์ในช่วงนี้มักจะเป็นช่วงเวลาที่คุณนั้นจะต้องมีเรื่องให้คิดมีเรื่องให้ต้องตัดสินใจ มีเรื่องให้ต้องกังวลในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ที่เอาแน่เอานอนอะไรไม่ได้นั่นเองนะครับคนที่กำลังคบหากำลังดูใจกันอยู่ต้องบอกว่าความรักความสัมพันธ์นั้นไม่เป็นไปอย่างที่คิดไว้นอกจากจะไม่พัฒนาไปในทางที่ดีแล้วยังมีเรื่องให้ต้องคิดเรื่องให้ต้องทบทวนเรื่องให้ต้องตัดสินใจว่าจะเดินต่อหรือจะยุติความสัมพันธ์นั่นเองเป็นช่วงเวลาที่คุณเองก็ต้องตัดสินใจให้ดีนะครับในช่วง 21 จนถึง 30 มิถุนายน 2565 นี้ครับส่วนคนที่เป็นคู่กันอยู่แล้วเป็นแฟนกันอยู่แล้วต้องระวังในช่วงนี้เพราะว่าเป็นช่วงที่มีเกณฑ์ที่จะทะเลาะกันได้นะครับหรือว่าต่างฝ่ายต่างเงียบใส่กันนะครับเป็นช่วงเวลาที่ต่างฝ่ายต่างก็เกิดความเบื่อหน่ายในความสัมพันธ์นะครับเป็นช่วงเวลาที่ความรักความสัมพันธ์นั้นเอาแน่เอานอนอะไรไม่ได้จริงๆเดี๋ยวก็ดีเดี๋ยวก็แย่ความสัมพันธ์อยู่ในช่วงเวลาที่เหมือนกับความรักมันเริ่มจะลดลงความรักมันเริ่มจะหมดอายุยังไงอย่างนั้นนะครับเพราะฉะนั้นแล้วนี่เป็นช่วงเวลาที่อาจจะต้องดึงใจกลับมาหรือเปล่าทบทวนความสัมพันธ์หรือเปล่าแล้วก็ตัดสินใจว่าจะเอายังไงกับความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้ดีถ้าจะรักษามันไว้ก็ต้องดูแลให้ดีใส่ใจในรายละเอียดความรักความสัมพันธ์ของตัวคุณเองให้ดีนะครับแต่ถ้าจะปล่อยมือปล่อยความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้ไปจะทำอย่างไรให้จากกันได้ด้วยดีก็ต้องมานั่งคิดนั่งทบทวนให้ดีนะครับคนเกิดวันพุธกลางวันทั้งหลายครับส่วนคนโสดต้องบอกว่าคนที่เข้ามาก็ยังไม่ใช่ส่วนคนที่ใช่ก็ยังไม่เจอนะครับเป็นช่วงเวลาที่คนโสดเองก็มีนะครับสเปคหรือว่ามีเงื่อนไขข้อแม้กับตัวเองอยู่ไม่น้อยทำให้การที่จะมีใครเข้ามานั้นก็ยังรู้สึกว่าไม่โดนใจไม่ใช่สักเท่าไหร่นักนะครับในช่วง 21 จนถึง 30 มิถุนายน 2565 นี้นะครับเอาละครับดวงชะตาความรักผ่านพ้นไปก่อนหน้านั้นเป็นดวงชะตาการเงินและดวงชะตาการงานครับสำหรับวันนี้ครับอาจารย์ปอคนเปิดดวงขอฝากกดติดตามฝากกด subscribe ฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ด้วยจะขอบคุณมากครับและจะได้เป็นการไม่พลาดในการทำนายดวงชะตาครั้งต่อไปกับอาจารย์ปอคนเปิดดวงนะครับส่วนใครที่อยากจะดูดวงส่วนตัวครับสามารถที่จะพิมพ์ตาม LINE ID ใต้คลิปนี้แล้วก็สอบถามรายละเอียดในการทำนายดวงชะตากันเข้ามาได้นะครับสำหรับวันนี้อาจารย์ปอคนเปิดดวงก็ขออวยพรคนเกิดวันพุธกลางวันนะครับให้พบเจอความสุขความสบายใจที่ตามหาหากต้องเจอเรื่องทุกข์ใจใดเรื่องร้อนใจใดก็ขอให้มีสติและเอาชนะได้นะครับด้วยปัญญาสำหรับวันนี้บุญรักษาเทวาอวยพรคนเกิดวันพุธกลางวันทุกคนนะครับวันนี้สวัสดีครับ